ก็วันนี้นะครับพบกับผมเหมือนเดิมเอกกี้เชฟกระทะดำนะครับทำกับข้าวง่ายๆสไตล์เชฟกระทะดำ วันนี้ก็พบกับเช่นเคยนะครับผมกับเมนูบ้านๆเลยนะครับ วันนี้เพราะว่าได้วัตถุดิบบ้านๆมานะครับผมผัดบวบ วัตถุดิบหลักของเราก็คือบวบนะครับ ผมนี่เป็นไง1 กรัม10 บาทนะครับถูกมากเลยนะครับ เป็นผักบ้านๆบ้านเรานะครับ ใครสนใจอยากได้ผักสดๆแบบนี้บ้านๆแบบนี้ก็โรงพยาบาลกรุงเทพพิษณุโลกนะครับเขามาส่งที่นั่นเดี๋ยวผมจะแปะชื่อเจ้าของสวนไว้ใต้คลิปนี้กันแล้วกัน ไปดูกันนะครับผม ผักสดเสี่ยปอ หั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
Okay.
หมู3 ชั้น หั่นเป็นที่เรียบร้อยล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน เตรียมตัวไปผัดกัน ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะครับ น้ำมันเริ่มร้อนแบบนี้แล้วก็กระเทียมสับ กระเทียมหอมดีแล้วก็หมู3 ชั้นนะครับ ลงเลย หมูเริ่มสุกแล้วครับ สีเริ่มเปลี่ยนแบบนี้แล้วก็บวบล้างทำความสะอาดหั่นแล้วนะครับ อ่อนๆเลยนะครับ ใส่เลย น้ำเปล่านิดหน่อย เริ่มสุกแล้วก็เริ่มปรุงรสกันเลย น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสฝาเขียว รสดี ชอบหวานก็ตัดน้ำตาลหน่อย ชิมรสชาติให้พอใจนะครับ แล้วก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวตักใส่จานแล้วถ่ายชมกันเป็นไง น่ากินไหมล่ะ ดูสิ สุดยอดนะครับผม ผัดบวบขึ้นตัวพอรับประทานแล้วครับ โอ้โห เป็นไง สีสันน่ารับประทานมากเลยนะครับ เมนูนี้ก็ไม่เผ็ดนะครับ หวานหวานเค็มๆ หอมๆ กระเทียมนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับผม วันนี้ก็มาพร้อมกับน้ำพริกกะปิ สีสันไม่ต้องพูดถึงนะครับผม ไข่ทอดชะอม ชะอมนี่ก็เป็นจากสวนเสี่ยปอเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ ผัดผักบุ้งไฟแดงนะครับผมก็เป็นผักบุ้งจากเสี่ยปอเช่นกันนะครับผม ทั้งหมดนี่นะครับ ผักก็วัตถุดิบมาจากเสี่ยปอนะครับ สนใจก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะฮะ แปะชื่อ Facebook แกไว้ให้แล้วก็ทักไปสอบถามกันนะครับผม ผักสดราคาถูก สุดยอด แต่ผัดบวบเรานี่สุดยอดกว่านะครับ ผมดูสิครับ เต็มๆ